ตำรวจหายไปไหนบุกทลายบ่อนใหญ่เปิดเย้ยโควิดติดตามได้กับยุคลชนประเด็นครับ เราไปดูภาพนาทีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและกรมสอบสวนคดีพิเศษย้ำนะครับว่าเป็นฝ่ายปกครองและกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ได้มีตำรวจในพื้นที่เนี่ยนะครับร่วมอยู่ด้วยแม้แต่คนเดียวนะครับโดยการบุกจับกุมบ่อนขนาดใหญ่ที่มีชื่อว่าบ่อน RJ คุณผู้ชมอาจจะคุ้นชื่อนะครับบ่อน RJ เพราะก่อนหน้านี้เคยมีการไปทลายกันแล้วที่จังหวัดอุบลราชธานีดูครับวินาทีปฏิบัติการมีการบันทึกคลิปวิดีโอเอาไว้เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีและปกป้องการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลมาบตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับได้นักพนันไปทั้งหมดเนี่ย106 คนไม่มีใครหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีเจ้ามือซึ่งก็เป็นเจ้ามือที่ถูกจ้างกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ12 คนอุปกรณ์การเล่นการพนันครบทุกรูปแบบ นะครบทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้ไพ่ เกม อะไรต่างๆมีครบหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ พบว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีเนี่ยประมาณ12 ล้านต่อวันนะ ส่วนหลักฐานคาหนังคาเขาก็อย่างเช่นชิปสำหรับใช้แทนเงินสดมูลค่าหลายล้านบาทและก็เงินสดประมาณ 700,000 ดูฮะคุณผู้ชมครับ จากการตรวจสอบทราบนะครับว่าบ่อนขนาดดังกล่าวเนี่ยเป็นบ่อนใหญ่ก่อนหน้านี้เคยถูกจับกุมมาแล้วครั้งหนึ่ง ที่จังหวัดอุบลราชธานีหลังจากการเปิดเผยของนายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีของพรรคเพื่อไทย จากนั้นทำการขยายผลนะครับพบว่ามาเปิดสาขาที่มาบตาพุธ โดยวิธีการเนี่ยนะครับจะมีรถตู้รับส่งนักพนันหรือว่านักท่องเที่ยว ที่อยากเสี่ยงโชคนี่นะครับ ไปกลับจากมาบตาพุธกับพัทยา ก็คือไปเที่ยวไปเล่นไปกินที่พัทยาแต่ถ้าอยากเล่นการพนันก็จะมีรถรับส่ง ให้มาใช้บริการที่มาบตาพุธนะครับคุณผู้ชมครับ เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่นะครับก็แจ้งข้อกล่าวหา ฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉิน มันสำคัญตรงนี้ อันนี้ฝากไปถึงนักพนันทั้งหลาย ช่วงนี้อยู่ในช่วงการบังคับใช้กฎหมายพิเศษหรือว่าพรกฉุกเฉิน การฝ่าฝืนหนึ่งในนั้นก็คือการเล่นการพนันนี่แหละการรวมกลุ่มคนมากๆนะครับถ้าเป็นช่วงกฎหมายปกติเนี่ยท่านอาจจะโดนกฎหมายเรื่องการเล่นการพนันอาจจะโดนโทษปรับไม่กี่บาทนะครับแต่ถ้าเป็นพรกฉุกเฉินคือคุกนะครับ คุก2 ปี จับเสร็จปุ๊บก็ไปส่งตำรวจตำรวจส่งฟ้องก็ลองนึกดูนะครับว่าอยู่ในช่วงพรกฉุกเฉิน เห็นมาหลายต่อหลายคนแล้วนะครับที่ศาลตัดสินไม่รอลงอาญานะครับ ท่านอาจจะต้องไปอยู่ในคุกเนี่ยนะครับยังไม่มีก็อาจเป็นหลักเดือนนะครับ มันไม่ใช่หมายความว่าเอ้ยเคยถูกจับแล้วแล้วก็ไปจ่ายค่าปรับก็จบไม่ใช่แล้วครับในช่วงนี้เป็นพรกฉุกเฉิน ส่วนวันนี้ต้องตามฟังตามดูกันต่อนะครับเพราะว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยบ่อนไม่ใช่เล็กๆนะครับมันเริ่มเทิ่มเลยนะครับเนี่ยเป็นตัวอาคารขนาดใหญ่ ดูสิครับมีแอร์เพดานสูงมีจอโทรทัศน์ทุกอย่าง จงครึ่มขนาดนี้แล้วตำรวจในมาบตาพุธในอำเภอเมืองจังหวัดระยองทำไมถึงไม่ทราบหรือว่าทราบแต่จุดๆอ้าว เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องติดตามดูแหละครับว่า สถานะของ5เสือของตำรวจในพื้นที่เนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะโดยปกติทั่วไปแล้วเวลามีการจับกุมโดยฝ่ายปกครองแล้วก็ DSI จากส่วนกลางแบบนี้5เสือในโรงพักในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบมักจะไม่รอดนะครับ เดี๋ยววันนี้รอติดตามกันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปทั้งหมดทั้งมวลนี้คือยุคลชนประเด็นนะครับแล้วกลับมาพบเจอกันใหม่ขอบพระคุณครับ